สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับ AutobahnTrading ของเราผม
ครับผม
แบงค์ Autobahn แล้วก็พี่บูม Autobahn
สวัสดีครับคุณผู้ชม
วันนี้นะพบกับซีรีส์ 6 คันนี้หล่อๆสีแดงเลย
ครับผม ถูกต้อง
เราเริ่มจาก
ทำอะไรบ้างอันนี้
ทำอะไรบ้างหรอ เริ่มที่ฝากระโปรงครับผมตัวนี้เป็น Harman แล้วก็มีไล่ลงไปเรื่อยๆ
คาร์บอนอันนี้เป็นคาร์บอนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ทำสีเป็น red นะฮะ
คาร์บอนด้วยใช่ ทำสีเป็นสีแดง
เหมือนตัวรถนั่นเองครับตัดแล้วก็ตัด trim คาร์บอน สวยงามไม่เหมือนใคร
ใช่
คันนี้
เราไปไหนต่อ
ซี6คันนี้ที่เราขายนะครับผมยังมีโลโก้ข้างหน้านะฮะ
โลโก้
เป็นแบบไหนครับแบงค์
เป็นแบบ BM สีดำแบบดุๆหน่อยเข้ากับ
ครับผม
คาร์บอนรอบคันนะครับผม ลงมาอีกหน่อยจะเป็น front grille เป็น M6 อันนี้ก็เป็นแบบคาร์บอนเลย
ใช่ครับ
ลงไปใต้สุดของเราจะเป็น ตัวนี้จะเป็น CMST ครับผมมาทั้ง bumper เลยคันนี้หน้าหลังเลยนะครับผม
ถูกต้องครับ ก็ front bumper หน้าของ CMST เนี่ยเขาจะเป็นกันชนหน้านะฮะแล้วก็ลิ้นคาร์บอนที่ทำมาเป็นแบบเฉพาะที่ใส่กับตัว F12 Series 6 ตัวนี้อยู่แล้วนะฮะก็คือทรงจะเตี้ยหน่อยน่าจะน้อยคันมากในไทยที่แต่งลุคนี้นะครับผม
ใช่ ใช่ครับ
ต่อมามีอะไรอีกครับแบงค์
ออกมาแล้วถัดมาข้างๆจะมี ครอบกระจกตัวนี้หูกระจกเป็นคาร์บอนนะครับผม
ครับตรงแก้ม
ตรงแก้มด้วย trim คาร์บอนตัวนี้
ครับ
ใช่ครับลงมาด้านล่างจะเป็น side skirt อันนี้เป็นของ Harman นะครับผม
เป็นทรง Hamann นะครับผมที่ต่อกับตัว side skirt คาร์บอนข้างล่างอีกที่ทรงเป็นแบบนี้ครับมีเว้าออกมารับกับตัวสเกิร์ตข้าง
ใช่แล้ว
สวยๆเลย หายากนะคนที่จะแต่งถึงขนาดนี้นะครับผมไปข้างหลังกันต่อครับแบงค์
ครับผม กันต่อนะครับ พบกับ wing หลัง GT ตัวนี้เป็นของ Mad Production
ครับ
ครับผม ตัวนี้ ก็เป็นของ CMST เช่นกันตัว Ducktail ตัวนี้คาร์บอนนะครับผมเพิ่มความหล่อแบบ2ชั้น ให้คันนี้นะครับผม
ครับผม
ด้านล่างก็จะมี bumper หลังที่เป็น CMST เหมือนด้านหน้าเช่นกัน อันนี้มาทั้ง bumper เลยแล้วก็มีตัวคาร์บอนข้างล่างตัดเพิ่มความหล่อเหลาขึ้นไปยิ่งขึ้น
คือเป็นตัวที่เป็นเซตนะครับผมที่ diffuser คู่กับตัว bumper หลังเนี่ยมาอย่างดีฮะเท่ๆแล้วท่อเขาเป็นอะไรอยู่ตอนนี้
bumper เลยใช่ ท่อเขาเป็น
เป็น trim
ปลายท่อ
ไปท่อคาร์บอนนะครับผม
Akrapovic ครับผมตัวนี้
สวยงามฮะคันนี้ก็คือแน่นๆเต็มๆเท่ๆครับคุณผู้ชมต่อมาด้านนี้เลยครับผมเขาใส่เบรกอะไรครับคุณแบงค์
ครับผม เป็นเบรก Brembo GT นะครับผมหน้า6หลัง 4 สีเหลือง
ครับผมสีเหลืองครับสวยงาม
ใช่
ล้อครับผมคุณแบงค์
ล้อเป็น Vorsteiner VFF 103 Custom เป็นขนาด21
ครับผม
นิ้ว
21 นิ้วฮะ
ใช่ครับน้อยคันมาก
สวยงามมากคันนี้ฮะ
ในไทย
ครบๆนะฮะมาดู
ไปดู
ภายในกันบ้างหน่อยครับคุณผู้ชม นี่เลยครับคุณผู้ชมครับผม ข้างในก็เป็น trim คาร์บอนเรียบร้อยนะครับ หัวเกียร์ฐานเกียร์ทุกอย่างเปลี่ยนเป็นคาร์บอนหมดแล้วนะครับตัวพวงมาลัยนะครับผมเป็นเขาเรียกว่า Shift Light Display นะครับผมเป็นพวงมาลัย Alcantara ของทาง BMW ของแท้นะครับผม แล้วก็จะมี trim นะครับผมเป็นคาร์บอนร่อง V เป็น M นะครับ เป็นพวง M6 นั่นเองฮะสวยงามครับผม Paddle Shift Auto Technic ครับ เรียบร้อยแล้วครับเท่ๆนะครับ ไฮไลท์ใหญ่ครับ จอครับ สวยงาม นะฮะ สตาร์ทให้ชมดีกว่า นะครับ ปึ๊บขออนุญาตฮะ เอาแล้ว ดูความเท่ซะหน่อยนะครับ นี่ครับผม เขาจะเขียน BMW M Performance นะครับ เท่ๆนะครับผม โอ้เวลาใช้งานนะผม Head Up Display นี่ รีวิวไปด้วยเลยนะฮะ น่า เป็น shift up ให้เราได้กดเกียร์นะครับผม ไฟสวยๆนะครับ จอ นะฮะ เป็นดิจิตอลนะครับคุณผู้ชม ไง สปอร์ตนะครับสีแดงเท่ๆนะครับ สวยงามฮะอยู่ข้างในหมดนะครับผมตรงรุ่นหมดนะฮะ comfort นะครับนี่เลขไมล์ครับผมเป็นเข็มไมล์นะครับ eco ครับมีเหมือนกันนะฮะนี่สีฟ้านะฮะ หล่อจริงอันนี้ มีสลูปด้วยนะครับโอ้โห
ไว้พาสาวไปเที่ยวนะครับ
ใช่ครับแต่เป็น roof ที่แบบเปิดเฉยๆครับไม่ได้เปิดออกหมดนะครับคุณผู้ชมเท่ๆฮะคันนี้ครบนะฮะอ้อ Paddle Shift นะครับผม Auto Technic เนี่ยเป็นคาร์บอนนะครับวันนี้ผมเพิ่งเห็นนะฮะสวยงามเท่ๆนะครับ
โอเค ก็ สำหรับใครที่อยาก มาชมคันนี้ตัวจริงมาหาเราได้ที่ Autobahn Thailand เลย เราพร้อมจะพาคุณไปลองซิ่งกับคันนี้เลย หล่อๆ
ใครสนใจนะครับผม AutobahnTrading นะครับผมกดมาได้เลยฮะที่แฟนเพจนะครับผมว่าสนใจคันนี้นะฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ YouTube Channel นะครับ AutobahnThailand นะครับผม Facebook IG TikTok นะครับช่องทางต่างๆนะครับ AutobahnThailand นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยฮะตั้งใจทำทุกคลิปนะครับผมแล้วก็ trading นะครับผมใครสนใจมีติดต่อได้ที่ LINE แอดเหมือนกันครับ @Autobahn นะครับสอบถามเรื่องรถนะหรือฝากขายรถนะฮะหรือหารถก็ติดต่อมาได้เลยครับผม
อ่าฮะ ครับผม
วันนี้ผมบูมกับแบงก์ก็ต้องไปจริงๆนะ
ครับ
คันหล่อๆคันนี้นะฮะรอเจ้าของอยู่นะครับฝากด้วยนะครับคุณผู้ชม
ครับผม ไปสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ
Like.